ก็ยังแบบฤาษีนั่นน่ะ เป็นโมฆะชนิดหนึ่งเหมือนกัน นึกว่าตัวได้ประโยชน์พระพุทธเจ้าถึงไม่รับรองแม้แต่โสดาบันนะอย่างฤาษี อ่าอย่างแม้แต่โสดาบันท่านก็ไม่รับรองดูมักน้อยสันโดษกว่าโสดาบันแย่เลยนะพวกฤาษีเนี่ยพวกนิครนนาถบุตรนี่โอ้โหผ้าก็ไม่นุ่งพวกที่คำพร มักน้อย มีไอ้เครื่องภาชนะสำหรับใส่อาหารเช็ดแล้วปัดอีกเช็ดแล้วปัดอีกอยู่ว่างๆเอามาเช็ดดูอย่าให้มีตัวเชื้อโรคอย่าให้มีตัวอะไรนะชีวะทั้งนั้นเลยชีวะอุ้ยละเอียดขนาดหนักเลยนะนะ นู่นหนีไปอยู่ป่าเขาหิมพานต์เงียบนะเลิกงามยามดีเขาเดินแก้ผ้าเข้ามาในกรุงบ้าง เสร็จแล้วก็มาให้พวกที่เขายังศรัทธาเลื่อมใสแล้วโอ้ยดูแล้วว่า คุณเอ้ยอาตมาไม่เห็นเองหรอกนะเขาเล่า เดินแก้ผ้าโทงโทงมาพวกที่ศรัทธาเลื่อมใสกันนี่ก็จะไปกราบเคารพ แล้วศรัทธากันจริงใจจริงๆด้วยนะ อาตมาก็เออมันก็มีได้อยู่ในสังคมมนุษย์โลกนั้น อาตมาก็เห็นมาเออก็เอาของพุทธเรานี่มีสัจจะไม่ต้องถึงพิสูจน์อย่างนี้หรอกแต่มีสัจจะที่ละเอียดละอออย่างที่อาตมาอธิบายไปแล้วเห็นไตรลักษณ์ที่แท้จริง อ่านลักษณะของโลภโกรธหลงถึงเป็นอาการลิงคะนิมิตมีอาการนะเวลาคุณโกรธคุณรู้สึกไหมว่าอาการมันเป็นนามธรรมโอ้โหมันเล่าๆอยู่นี่ในโกรธอาการอยู่ข้างในใจนั่นแหละนั่นแหละตัวมันอย่างนั้นตัวเบลอเลยถ้าโกรธมากๆเห็นเลย ถ้าโกรธน้อยๆมีนิดๆหน่อยๆเป็นความเคืองหน่อยๆความไม่ชอบใจปฏิฆะไม่ชอบนิดๆอะไรเห็นอาการมันน้อยนั่นตัวน้อยตัวน้อย เห็นอาการมันให้ออกแล้วรู้ยากนะตัวน้อยๆเนี่ยอ่านยากใช่ไหมนั่นน่ะ มันตระกูลนั้นแหละตระกูลโทสะทั้งนั้นแหละ ไอ้โลภก็เหมือนกันราคะก็มีตัวน้อยตัวเล็กตัวใหญ่เหมือนกันอ่านให้ออกนี่มีอาการให้เรารู้มีเครื่องหมายนิมิตแปลว่าเครื่องหมาย มีเครื่องหมายให้เรารู้ นิมิตมีการสร้างตัวนิมิตนี่แปลว่าสร้างด้วยมันเป็นการทำด้วยมันการทำตัวของมันขึ้นมาด้วยกิเลสเนี่ยเป็นตัวทำให้มันเกิด มันยังมีการทำขึ้นให้เกิดเป็นเครื่องหมายให้เรารู้ด้วยนิมิตแปลว่าเครื่องหมายแปลว่าการสร้างแปลว่าการสร้างให้เกิดนะมันมีอยู่จริงอ่านให้ได้ญาณปัญญาเรานี่อ่านมันเป็นนามธรรมมันมีตัวมีมีตนหรอกแต่มันก็มีอาการให้เรารู้ได้มีเครื่องหมายบอกให้เรารู้ได้ คุณจับได้ไล่ทันอ่านออกแล้วก็มีวิธีการลดมันฆ่ามันจนตายจริงๆนี่แหละตัวจริง ชัดเจนแล้วเขาก็ยั่วอยู่ตรงนี้ ยั่วยวนอยู่อย่างเงี้ยอย่างนั้นอย่างนี้อยู่วันแล้ววันเล่าเมื่อนั้นเมื่อนี้มีสติรู้ทันมั่งไม่รู้ทันมั่งถ้ามันฆ่าตายแล้วเสร็จแม้ไม่มีสติกิเลสก็ไม่เกิด ถ้าเวลาเรากำลังตั้งใจปฏิบัติอยู่นี่นะ ไม่รู้ตัวไม่มีสติ กิเลสอาจจะเผลอเกิดได้เพราะมันยังมีตัวเชื้อกิเลสอยู่ ถ้าไม่มีเชื้อกิเลสแล้วนะแม้ไม่รู้ตัวไม่มีสติไม่รู้ตัวอะไรแล้วเผลอไปไผลไม่ได้ตั้งอกตั้งใจอะไรกันเอากิเลสอันนั้นมาเอาเหตุแห่งกิเลสนั้นมายั่วมายวนยังไงเฉย เพราะกิเลสมันมอดสิ้นดับสนิทมันไม่เกิดอีกแล้วมันไม่มีตัวตนจริงๆแล้ว ไม่มีสติก็ไม่เกิด ไม่ต้องรู้ตัวรู้ตนอะไรก็ไม่เกิด นี่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมาพิสูจน์กัน พิสูจน์กันเพราะฉะนั้นเกิดมาอย่าเป็นโมฆะบุรุษ เกิดมา เอาอะไร เกิดมาในชีวิตหนึ่งจะเอาอะไรจะได้อะไร เนี่ยอาตมาก็ถามเป็นคำถามสุดท้ายเป็นคำถามตอนท้ายสรุปให้พวกคุณได้ไปไตร่ตรองไปพิจารณาถ้าเรายังใฝ่ใจเกิดมาเป็นคนกับเขาทั้งทีต้องพยายามเอาสิ่งที่ควรเอาได้สิ่งที่ควรได้ไปให้ได้อย่ากลายเป็นโมฆะบุรุษไปเลยในชีวิตหนึ่งชีวิตหนึ่ง อาตมาคิดว่าเราได้บอกวิธีนะเรามีทิศทางพอจะเป็นไปและมีตัวอย่างมีหลักฐานไม่ใช่พูดแล้วไม่มีอะไรยืนหยัดยืนยัน มีสิ่งที่ยืนหยัดยืนยัน ถ้าใครประสงค์ใครตั้งใจต้องภาคเพียรเอาแล้วก็อุตสาหะเอาเถิด นะกว่าจะตายจากกันนะได้ไปมากไปน้อยก็อยู่ที่แต่ละคนจะขยันภาคเพียรเอาสำหรับวันนี้เอวัง